โอป้า เห็นหน้าเห็นตาหน่อยดิพี่ จะถ่ายเก็บไว้ไว้ดูเผื่อกลับเมืองไทยกับอะไรวันหน้าจะได้ถ่าย
ไม่กลับยังไงเนาะต่อกลับวันไหน
ไม่ ไม่เผื่อกลับเมืองไทยกับอะไรจะได้เอาไว้เป็นความทรงจำไง
มันเอาพูดจะน่ากลัวเลย
เอาครั้งหนึ่งมาอยู่เกาหลีก็ต้องถ่ายเก็บไว้บ้าง ถ่ายไปให้ลูกให้หลานดูพี่
แต่วันไม่มี ไม่มีวันนี้ ต้อง ต้องเป็นหลักฐาน โอ้ ไอ้นี่ไอ้สุ ไอ้นี่
ไปไหนกันหมด
ไอ้นี่
นี่ลูกก็ คมสัน อืม ถ่ายวิดีโอเก็บ
หัวหน้าเขาเจ้าคือยางวนกล่องทางร่างไทย